ดังพระจันทร์วันเพ็ญ หอมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ตอนนี้มาแผ่แป้น
ให้สดใส นั่นแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ
มาแผ่แป้น
ยากจน
ผู้ใดมีแป้นก็เอามาถวายวัดเด้อครับ
บวชบ้านใดนี่
<laughs>
เอาลงแล้วครับ เอานี่ละ ตอนนี้ พี่น้อง ตอนนี้เฮามาแผ่แป้นด้วยรถ สภ. ยกมาลูก <laughs> ไปแผ่แป้นทางไหน แผ่แป้นในบ้านครับผม มา ยก พ่อ เอาลงแถวนี้ก่อนก็ได้ล่ะนี่ ไว้เทศแม่บันไดก็ได้ ผู้ใดมีแป้นบ้านเก่าเฮือนเก่า เอามาถวายเด้อ อาตมาสิไปเอาเองดอก เออ ไว้ก่อนละ เนี่ย วางดีๆ การแผ่แป้น เพื่อเอามาเฮ็ดสะพาน สะพานเฮาบ่ทันได้แล้ว สะพานเฮาบ่ทันได้แล้ว พู้น คุณพ่อเฮ็ดอยู่พู้น ยาวกว่า 100 เมตร 100 กว่าเมตร อันนี้คุณพ่อนายถวายมา เอาไปตื่มกันละ เอาไปพู้นรถเพียง ยกไปคุณพ่อเลยนะ นี่ขึ้นสะพานไปนี่ไป ยกยางสะพานขึ้นไปนี่ นี่แป้นตัวนี้ ไปใส่เลย ขึ้นไป เนี่ยตัวเนี่ย เอาไปใส่เลย เอา ขึ้นให้ได้ ขึ้นให้ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แม่หมูขึ้นสะพาน เอาขึ้นเลย เอาให้เน้นหลีเนี่ย นี่ละ เลือกไป เทพ นี่ละเอาไปเลย บ่ได้ก็ไปนั่นเอา เอาไปเบิดเลย คือบ่สวงวะ คือบ่สวง จะได้ย่างดูมันบ่ได้ย่างดู มึงสันซ้ำควายนี่ จัดครับจัด เพียอู้ เปลี่ยนหมกย่างหนาวะ อันนี้หนาโพดวะ อันนี้หนาโพดลูก บ่หรอก นะ แบบประเทศไทย มาดู โครงการสร้างสะพาน ขัวน้อยหน้าบุญ วัดบ้านโนนงิ้ว ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนโพดฮ้อนโพงมกแตง สุดยอดอากาศประเทศไทย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตุ่มนี่สร้างไง
ไปสามเลยครับ
ฮะ
ทั้งตัวหนวดไปสาม
ได้เลย
ครับสองคิว
โอเคไม่ใช่สอน จัดไป
น้ำรถไม่แห่งกับน้ำรถ
มันตั้งได้แล้ว นั่งเลยเลย โอเคบ่าย 3หน่อย ที่ได้จองคิวนะ สร้างขัวน้อยหน้าโบสถ์หน้าซิม ต่อไปจะพาพี่น้องไปทัศนา เอาอันนี้ของผู้ใดคือบ่เอาไปนี่ อยากบอกว่ามันร้อนมากประเทศไทย ตอนนี้เราอยู่ที่ บนสะพาน หน้าโบสถ์ หน้าสิบไม้ รอยยิ้มเหมือนแม่คักค่ะ สาธุแม่ครู แม่ครูทองพูน คิดหอดเนาะ คิดหอดอีแม่ อนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเดี๋ยววัน พรุ่งนี้น่าจะไปรื้อเอาบ้านที่ บ้านใหม่ไทยเจริญเพิ่นถวายแล้วเพิ่นซื้อเลขเพิ่นถือเสย ถวายบ้านแล้วซื้อเลขถือ เจ้าภาพไหมขออนุโมทนานำเพิ่น บุญท่านตาอีหลี ฮ้อนคักโยมแม่ นี่สะพาน สะพานไม้ของเราไม้ยางดีด้วยนะ มันฮ้อนแฮง ร้อนมากพี่น้อง นี่บรรยากาศตรงนี้นี่หน้าโบสถ์ สิดึง เฮ็ดสะพานหม่องนั้นกำลังขุดทีมงานกำลังขุด ทีมงาน รุ่นบุกเบิก ทำทุกอย่าง คือว่าห่มเขาห่มในหลานี่ ส่วนนั้นสิสุกบ่ได้นี่เอ้า สุกแดด ทีมงานของเรา ทีมงานเข้มแข็ง ตรงนี้จะปลูกข้าว ตรงนั้นที่เห็นนั่นเป็นต้นพยอม ต้นพยอม อันนี้คือบ่ไปใส่พระคนเฒ่า ร้อนมาก นี่ถึงมุมตรงนี้จะทำเถียงนา เฮ็ดเถียงนา นี่มุมนี้มุมโบสถ์ ต้นตาลคู่บารมี ทีมงานต้องเอาเต็นท์มากางอันนั้นไม่ได้ไม่ไหวมันร้อนมาก นี่พี่น้อง อันนี้ยังไม่แต่ง ยังไม่ตัด ทีนี้เราก็จะมีการ อันนี้ไม้เก่าเด่น ไม้เก่าเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด นี่ คุณพ่อพาน พระคณายกผู้อาวุโสของวัดโนนงิ้ว ค้ำกันอยู่นี่ สุดยอดเลย พ่อโผ อันนี้เล่มสุดๆแล้วแม่นบ่นี่
มันบ่มีเดี๋ยวก็กู้ไปยัยหาเรื่อง
บ่เป็นหยัง เล่มเอาสุดๆนี่ละเสียดายไหม คุณพ่อทิน เกี่ยวสีผม พ่อศิลา พ่อเจ้าวัด มาสร้างสะพานบุญ ใกล้ใกล้สุดแล้วตัวนี้ เก็บมานั่นมาใส่เก็บอันนี้มาใส่ แต่งเอางามๆ ว่าหันไปเอาของพ่อใหญ่นายโลนายโลนายแปะ อยู่ในบ้านได้มาหาเพน ได้มานี่ ไม่เปลี่ยนเพิ่น
พอเติมกัน
พอตืมกัน ไปแพ้อยู่บางหันนะขี่เขาไปเปิดบักกะโลแพ้อยู่ แม่น
มันจะได้ตัด
นี่ตรงนี้
มันได้อันเดียว เอ้า เดี๋ยวเขาก็ว่าตอนนี้เนี่ย
อีกจักหน่อยจะไปเพล แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหงื่อออกประมาณ 8,000 กิโลแคลอรี่ เหงื่อออกแฮง ทราบข่าวว่าพี่น้องบ้านโนนสีคูณจะมาถวายหมูกระทะมานะ ไปเพิ่มน้ำหนักอีก นี่ในบริเวณสิมของเรา บริเวณสิมของเรา ตอนนี้คุณพ่อกำลังช่วยกันปูพื้น ผู้ใดมีพื้นเก่าขอบริจาคแหน่เด้อ เฮือนเก่า พื้นเก่า พื้นอันแป้นไม้เด้ บ่แม่นพื้นปูนเด้ เอาพื้นปูนมาบริจาคกันเลย อาจารย์หมอน้อยชมเหิม สาธุ สาธุ วันนี้ถือโอกาสได้พักเสียงด้วย แล้วก็ได้อยู่ช่วยกัน ทางนู้นกำลังเทเลียนพุ กำลังสิเข้าไปเพลแล้ว ตอนนี้ 10 โมงครึ่งแล้ว โอ้ จักหน่อยเข้าไปเพลเด้อ เข้าไปกินข้าว เก็บมาใส่รถพ่อ แม่น เก็บมาใส่ อันนั้น อันนี้มาใส่
นี่แหละ ผู้ใดอยากบริจาค มาซอยเจ๊หลายอยู่เด้อเนาะ
แม่น พุ่น ยังทางพุ่นอีก เหลือเฮือน เบิดเฮือนเป็นหลังพุ่นละ
อีกประมาณหลังหนึ่ง
อีกหลังหนึ่ง
ข้างหน่อย
แข็งแรงมาก ญาติโยม นี่เด้พ่อ ตัดตัวนี้ออก เอาตัวนี้ไปใส่อีกก็ได้เด้นี่
ได้ครับ ได้ ได้ เดี๋ยว
เปลี่ยนอย่างดีเลย ไม้อย่างดี
ว่าแต่แม่นอันนั้น กันว่ามันสิบ่ถึงที่เนาะ
ว้าย มันพุ่นเด้ สิขุดสาอีกเด้นั่นน่ะ สิขุดสานั่นอีก สิขุดสาแล้วก็เทต่อไปหาสาอีก โครงการนี้อีกยาวไกล
เลี้ยงปลาบ่ครับเนี่ย
แม่น เลี้ยงปลาให้พี่น้องมาเบิ่งปลา มันร้อนมากคุณผู้ชม ตรงนี้จะปลูกข้าว ปลูกข้าวเอาไว้ไปแจกพี่น้อง ผู้เพิ่นยากจน ปลูกข้าวไว้แจกพี่น้อง ละ ใกล้แล้วเราบ่ ใกล้แล้วเราบ่ ยังแต่แต่งกับไปอาบน้ำเตรียมตัวฉันเขาก่อนนะ เอาให้มันแล้วไป แต่งก่อนก็ได้ บ่แต่ว่าต้องหมั่นก่อนดิ ต้องหมั่นก่อนดิ ต้องหมั่นก่อน ดี เน้นบี บ่มีสินสอดติ บ่มีค่าดอน ค่าดอนหรือค่าดอง แม่นบ่ สุดยอด มาถ่ายรูปน้ำกันถ่ายรูป วันที่12 สิงหาจะดำนาที่นี่ เกี่ยวดำวันพ่อโอ้ยดำวันแม่ เกี่ยววันพ่อ พื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่โดยประมาณ นะเดี๋ยวทั้งสีทั้งปุ่นน้ำ ปีนี้สิดำหลายดำหลายขึ้น ออกทองไข่มันว่า ถ้าไปถ่ายรูปด้วยเจ้าค่ะ โอ้ยสาธุ จมพี่ยาสะพานงามเจ้าค่ะเป็นกำลังใจให้คุณ ตาทุกคนแดดฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายโยมพี่ ฮ้อนวืดๆเลย ฮ้อนวืดๆ ยังล่ะลูก มันหนาโพดว่าอาจารย์ว่า
มันบ่ทอกันเนี่ยครับ
ฮะ
มันบ่ทอกัน
บ่ทอไปเลย
มันใหญ่กว่ากัน
อันนี้มันหนามันใหญ่กว่า
กันนั่นล่ะก็ว่ามันหนา พอยี่ศูนย์เอาไปเลย
เพราะว่าคือข้างละเลย
นี่เน้นเบลกับเน้นหลีตู้แตก เอาไปให้คุณพ่อหาเพิ่นใส่ คันบ่ใส่ก็ให้เพิ่นพิจารณา <coughs> ฮ้อนหลายแม่บรรจง แม่สลัด อยู่กาฬสินธุ์ก็ฮ้อนคือกันเจ้าค่ะ ฮ้อนหลาย อยากบอกว่าฮ้อน hot very hot hot ตอนนี้ทีมงานกำลังขุด มองนันเสียดบันไดขึ้น จากเต็นท์นี่ขึ้นไป จะเป็นบันไดขึ้นไป พี่น้องก็คอยติดตามชม คอยติดตามชมลาถือกาแฟไปน้ำเนี่ย เห็นกาแฟน่ะ เออ เหยือกเหยือกเหยือกจานจานจาน ถือไปน้ำเหยือกจานน่ะเดี๋ยวเอาออกมาไหม ไปเข้าไปอาบน้ำเตรียมตัวฉันเพล แผนกถ่ายรูปพร้อมครับผม <laughs> โอ้สาธุคุณครู คุณครูพมรที่รัก เอามโหรีมาเรียนให้ในเด้อ อย่าลืมนะวันที่24 ธันวารอพระประธาน รอพระประธานใส่โบสถ์ ผู้พม่อนที่รักเอา มโหรีชุดใหญ่มาเลยเด้อแคนวง สาธุหลวงพี่ปานปลูกอย่างน้อปลูก สะพาน ใหม่หน้าบุญเขาหน่อย โยม นิชาพรสาธุเจ้าค่ะ สวายตางวนร้อนดี สวายตางวนร้อนดีนนยิ้วก็ร้อนดีเหมือนกัน ห่อนคักห่อนเนี่ยพี่น้อง ว่าอยากกล่าวพรรณนา คุณพชพันธ์สะพานเสร็จแล้วต้องสวยแน่นอนเลยค่ะ สาธุ ผู้ห่อนมาก ผู้ว่าห่อนก็มายืนตากแดดเอาไว้ก็ได้ ตอนบ่าย <coughs> ตั้งเสา ที่เหลือเดี๋ยวพับ เสียงก็หาย ตอนบ่ายตั้งเสาที่เหลือ ตั้งเสาที่เหลือ เสร็จแล้วก็สั่งปูนมาเทลงออกปืดลงไปเลย ว่าสิหยุดพัก ว่าสิหยุดพักกัน เสียง งานใหม่ไม่รับเด้องานใหม่ขออนุญาต บ่รับงานใหม่ งานเก่าที่รับไว้ก็จะไปให้ครบแต่ว่าไปแบบนี้แหละ ถ้าโยมบอกว่ามันเสียงแหบ ก็ไม่ต้องมาเด้อพระคุณเจ้าแบบนั้นก็ได้ ว่าอาตมาแหบแล้วไปตั้งงานเก่าที่รับไว้งานใหม่บ่รับพร้อม ก็เหลืออีกไม่เยอะหรอกเหลืออีกไม่เยอะ ต้นไม้ จะนัดทีมจัดสวนมา จัดสวนรอบโบสถ์ในวันพรุ่งนี้เขาจะมาดูแล้วก็วาดภาพ 3D วาดภาพ 3D นี่ต้นพยุงต้นพยุง ส่วนตรงนั้นเอ้าต้นนั้นตาย ตายแล้วต้นพยอมตายต้นหนึ่ง อุ้ย พอแต่เห็นต้นพยอมตายต้นหนึ่งต้นห่อนๆคักๆ ต้นพยอมตาย เดี๋ยวหาต้นพยอมต้นใหม่มาใส่ ดอกพยอมนี่หอม ต้นพยอมแล้วก็ต้นตะเคียนทอง ต้นมะฮอกกานี <coughs> แต่งแล้วหรอบ่ ขุดลงเลิกไปไหน เลิกเลยเตี๋ย มันจะบริสุทธิ์เนาะ แม่ครูระดาชนะพันธ์สาธุเจ้าค่ะ ไปเอาอ้วน อ้วนไปเอาแม่ พาดอยู่ใส่ปัว ว้าย สงสัยไปลอยเล่นน้ำเด้นั่น สงสัยไปลอยเล่นน้ำแล้วลืมบ่ โอ้ อ้ายสุดยอดเลยอ้าย ตะปูไหม สีโกโรเกเดอยู่ เอ้ย อันไหนปัว บัว ไปแพซอยเนี่ย โอนหล่นซา เออ นั่นน่ะ ไปนั่นน่ะ โอนหล่นซา โอนหล่นซามหาตะ มุงหลังคาตอนใดครับ โอ้ย ไม้บ่ทันพออยู่ครับ ไม้ตะเคียนหายาก อันนี้ก็แม่นติอ้ายนี่ คือผูคักแท้ คือดีกว่าบ่มี อันนี้คุณพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ เอ้ย คิดนะ พ่อนะ แต่ว่าลืมชื่อ คุณพ่อ คุณแม่แสงจันทร์ ติคำรำ บ้านสกัดนาคถวายมา เสา ตัดเสาเอาไปเฮ็ดเป็นเสาสะพาน แล้วก็จะมีเสายาวที่สิเฮ็ดลงไปหาสระ ไปหาสระ ก็ยังขาดอีกเยอะนะ ขาดอีกหลาย ขาดอีกหลายอยู่พี่น้อง เฮ็ดไปซะละ ท่ามตาย ตายแล้วก็บ่ได้เฮ็ดดอก ก็สิมีแต่วัตถุสิ่งของเหล่านี้ละอยู่เป็นตัวแทน ตายไปแล้วพอได้เขาเจ้าได้เว้าหา จักสิตายมื้อใดเนาะ คนบ่ฮู้จักยามตาย ฉะนั้นผู้ใดเครียดให้กันก็เซาเครียดซะเด้อ ผู้ใดซังกันก็เซาซังกันซะ อย่าไปเครียดให้กันโดนหลาย ตายหนีจากกันแล้วมันสิบ่ได้ขอโทษ อยู่นำกันบ่โดนฮอด 100 ปีแล้วคนเดียวก็ตาย อิจฉาริษยา ข่าวเหงคะเนงหลาย ใส่ร้ายป้ายสี สาดโคลน เจ้าของดีคัก ว่าแต่ผู้อื่น เจ้าของดี ผู้อื่นชั่วเบิด จั่งซั้นก็บ่ดี อันนี้บ่ได้บอกใส่ผู้ใดเด้นี่ เว้าสู่กันฟัง เพราะอยากบอกว่าเราอยู่ด้วยกันอีกไม่นานหรอก ประมาณไม่เกิน 100 ปี อาตมาตอนนี้ 35 แล้ว อาตมาคิดว่าตัวเองไม่อยู่ถึง 80 แน่นอน เพราะว่าสุขภาพบ่ดี อาตมาว่า 40 50 นี่ก็เก่งแล้วเด้ 50 นี่ก็เก่งแล้ว เพราะว่าสุขภาพก็บ่ดี เสียงเริ่มไปแล้ว สงสัยสิได้รับงาน งดรับงานถาวร ฉะนั้นก็เอาบุญไปนำ สร้างบุญสร้างทานไป